ไหนที่ถ้าเกิดอาการเนี่ย โอเคยกไปซ่อม มีโอกาสที่จะซ่อมได้แต่ถ้าเป็นอีกอาการหนึ่ง แล้ว ไม่ควรจะเอาไปซ่อมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแยกแยะอธิบายให้ฟังอีกทีว่า หลักการในการซ่อมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับเริ่มกันเลยเราต้องมาแยกแยะก่อนว่า จุดที่เสียเนี่ยมีจุดไหนมั่งนะครับ หลักๆจะมีสองจุดก็คือ ตัวนี้นะครับตัวที่เราสัมผัสได้ตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าผืนจอ นะครับผืนจอเนี่ยอาการของมันก็จะเป็น ถ้าผืนจอเสียเนี่ยจะเป็นประเภท เป็นเส้น แนวขวางบ้างแนวนอนบ้างนะครับเราไปดูอาการของจอเป็นเส้นก่อนว่ามันเป็นยังไง นะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเส้นแนวนอนเวลาเปิดภาพมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเส้นให้เราเห็น นะครับ อันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวขวางหรือเส้นแนวอ่าเส้นแนวตั้งหรือเส้นแนวนอนก็ตามถ้าจอเป็นเส้นเมื่อไหร่ให้รู้ไว้เลยว่าอ่าอาการที่เสียเนี่ยมันเป็นของจอภาพผืนนี้นะครับ อ่า ไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับเพราะว่าตัวอะไหล่ของจอตัวเนี้ยมันจะไม่มีขายตามท้องตลาดฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ ตัวจอมอนิเตอร์ของเป็นเส้นแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะแนวตั้งหรือแนวนอนโอกาสที่จะซ่อมเนี่ยมันมีน้อยมาก นะครับเพราะว่ามันไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู จุดที่ น่าจะซ่อมได้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่าทีนี้เรามาดู เรามาดูจุดที่ ถ้าเกิดอาการแล้วมีโอกาสซ่อมได้สูงก็คือตัวแผงวงจรด้านหลังนะครับ เออ แผงวงจรด้านหลังนี้จะเป็นตัวภาคจ่ายไฟทั้งหลายนะครับรับไฟเข้ามาจ่ายไปยังมอนิเตอร์นะครับแสดงภาพให้เห็นหรือว่าแม้กระทั่งตัว รับสัญญาณภาพมาจากเครื่องคอม นะครับจุดตรงเนี้ยด้านหลังพวกเนี้ยที่เป็นแผงวงจรเนี่ย อาการของมันก็จะเป็นประเภท ไฟไม่เข้านะครับหรือไฟเข้า แต่กดเปิดภาพไม่ติด นะครับ อาการพวกเนี้ยมี เกิดขึ้นจากพวกแผงวงจรด้านหลังในเนี้ย มันเกิดการช็อต นะครับโอกาสที่จะมีการโอกาสที่จะซ่อม ให้หายอ่ะ มีสูงกว่าอาการที่แล้วที่ว่าจอเป็นเส้นนะครับเพราะว่าอะไหล่ยิบย่อยในแผงวงจรพวกเนี้ย มันยังพอมีขายตามตาม บ้านหม้อหรือว่า ที่เขาขายพวกประจุไฟอะไรอมรอะไรเงี้ยนะครับทั่วๆไปนะยังพอมีสามารถเอาเบอร์อะไรมาแทนใส่กันได้นะครับแต่ก็ต้องให้ช่างช่าง ไฟพวกไล่วงจรเก่งๆนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่ช่างตาสีตาสามาเปลี่ยนได้นะครับพวกนี้ต้องไล่ไฟเป็นนิดนึงนะครับโอกาสที่ จะซ่อมได้ก็มีสูงฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆก็ลอง อดูอาการของจอกันละกันว่ามันเป็นที่ตัวไหนนะครับจะได้ไม่ยกมาเสียเที่ยว นะครับโอเคครับ โอเคครับก็เรียบร้อยกันไป วิธีการสังเกต ว่า จอมอนิเตอร์เนี่ยเสียในจุดไหนแล้วก็อาการเป็นยังไงถึงควรจะเอามาซ่อมหรือไม่ควรเอามาซ่อมนะครับแยกแยะกันนิดนึงเพราะว่า ไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆเสียเวลายกไปยกมาแล้วก็ต้องไปนั่งรอเขาว่าเอ๊ะจะซ่อมได้ซ่อมไม่ได้นะครับถ้าเป็นที่หน้าจอหรือผืนจอเป็นเส้นก็อย่างที่ผมแนะนำไว้ก็คือ ไม่ต้องไปเสียเวลาซ่อมหรอกคือกว่าจะหาอะไรกว่าหาหาอะไรก็นานอ่ะแต่ถ้าเป็นพวกแผงวงจรด้านหลังเสียนะครับก็ไปทิ้งไว้เขาซ่อมผมว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์นึงก็น่าจะซ่อมเสร็จนะครับ สองสาม วันถ้าช่างเขาเก่งๆมีอะไรครบๆหน่อยนะนะครับก็ฝากติดตาม คลิปวิดีโอของร้านทางร้าน เค เอ็ม ไอ ที ด้วยละกันนะครับคิดว่าน่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับซ่อมอัปเกรด อ่าหรือจะหาซื้อคอมพิวเตอร์ไปใช้ที่บ้านก็แนะนำมาแวะมาใช้บริการที่ร้านได้นะครับ วันนี้ก็ให้ความรู้กันไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวครั้งหน้าวันนี้เราพูดเรื่องจอมอนิเตอร์คอมกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพูดในเรื่องของ จอโน้ตบุ๊กกันละกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็ใช้โน้ตบุ๊กค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันขอบคุณครับ